สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ และการพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา คัมภีร์ของศาสนาต่างๆ และการพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา เนื้อหาที่เกี่ยวข้อง คัมภีร์ของศาสนาต่างๆ คัมภีร์ของพระพุทธศาสนา คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ คัมภีร์ของศาสนาอิสลาม คัมภีร์ของศาสนาฮินดู การพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา การสวดมนต์ไหว้พระ การแผ่เมตตา การฝึกสมาธิ คัมภีร์ของศาสนาต่างๆ ศาสนาต่างๆ จะมีคัมภีร์ที่บันทึกคำสอนของศาสดาเอาไว้ เพื่อให้ศาสนิกชนได้ศึกษาค้นคว้า แล้วนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสุขในการดำเนินชีวิต และคัมภีร์ยังเป็นแหล่งอ้างอิงของหลักธรรมคำสอนได้อีกด้วย ภาพแรก คัมภีร์ของศาสนาพุทธก็คือพระไตรปิฎก ภาพที่สอง คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ ก็คือไบเบิล ภาพที่สาม คัมภีร์ของศาสนาอิสลาม ก็คืออัลกุรอาน ภาพที่สี่ คัมภีร์ของศาสนาฮินดู ก็คือพระเวท คัมภีร์ของศาสนาต่างๆ คัมภีร์ของพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎก พระแปลว่าประเสริฐ ไตรแปลว่าสาม ปิฎกแปลว่าตำราหรือคัมภีร์ พระไตรปิฎกหมายถึงคัมภีร์หรือตำราที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาไว้สามหมวดคือ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎก ภาพที่น้องเห็นคือพระไตรปิฎก พระวินัยปิฎกคือระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆ มีทั้งหมดแปดเล่ม ศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อของพระภิกษุ ศีล สามร้อยสิบเอ็ด ข้อของพระภิกษุณี พระสุตตันตปิฎกคือ พระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง มีทั้งหมด ยี่สิบห้า เล่ม ชาดกประกอบพระธรรมเทศนา เรื่องราวการเสด็จโปรดพุทธสาวก พระอภิธรรมปิฎกคือ คำสอนที่เป็นหลักธรรมล้วน มีทั้งหมด สิบสอง เล่ม ธรรมชั้นสูงในพระพุทธศาสนา ความสำคัญของพระไตรปิฎก หนึ่ง เป็นองค์ประกอบสำคัญของพระพุทธศาสนา สอง เป็นหลักคำสอนสูงสุดในพระพุทธศาสนา สาม เป็นธรรมนูญของชาวพุทธได้ประพฤติปฏิบัติ สี่ เป็นเครื่องมือส่งเสริมให้ชาวพุทธอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ คัมภีร์ไบเบิล ไบเบิลแปลว่าหนังสือ ไบเบิลเป็นคัมภีร์บันทึกหลักธรรมของศาสนาคริสต์ และเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระเจ้า มนุษย์ ความบาป และการช่วยเหลือของพระเจ้า เพื่อให้มนุษย์พ้นจากบาป และเข้าสู่ชีวิตนิรันดร คัมภีร์ของศาสนาอิสลาม คัมภีร์อัลกุรอาน อัลกุรอานแปลว่าบทอ่านหรือบทท่อง อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่บันทึกคำสอนของศาสนาอิสลาม เกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียว อำนาจของอัลเลาะห์ และแนวทางในการดำเนินชีวิตของมุสลิม คัมภีร์ของศาสนาฮินดู คัมภีร์พระเวท พระเวทแปลว่าความรู้ พระเวทเป็นคัมภีร์ที่ประกอบด้วยคัมภีร์ย่อยสี่คัมภีร์ได้แก่ ฤคเวท ยชุรเวท สามเวท อาถรรพเวท ซึ่งเป็นคัมภีร์เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู เช่น มีบทสวดเพื่อให้ผู้สวดพบแต่สิ่งที่ดี การพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา ศาสนาแต่ละศาสนาจะมีวิธีการหรือแนวทางในการพัฒนาจิตเพื่อให้เกิดสติและมีสมาธิด้วยวิธีการที่แตกต่างกัน สำหรับพระพุทธศาสนามีวิธีการปฏิบัติดังนี้ การสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา การฝึกให้มีสติและสมาธิ การพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา การสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา การสวดมนต์ไหว้พระ การสวดมนต์ไหว้พระช่วยให้จิตใจสงบ ทำให้เกิดสมาธิ การแผ่เมตตา เป็นการส่งความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น และเป็นการลดความเห็นแก่ตัว การพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา ประโยชน์ของการสวดมนต์และแผ่เมตตา หนึ่ง จิตเป็นสมาธิ สอง อารมณ์แจ่มใส สาม จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ สี่ เรียนรู้เข้าใจบทเรียนง่ายขึ้น ห้า มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง การพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา การฝึกให้มีสมาธิในการฟัง อ่าน คิด ถาม และเขียน ทำให้เกิดความตั้งใจมั่น จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ไม่วอกแวก และมีความจดจ่อในงานที่ทำ เช่น ขณะอ่านหนังสือจิตใจก็อยู่กับการอ่าน ไม่ไปคิดถึงเรื่องอื่น การฝึกให้มีสติด้วยการฝึกการยืน เดิน นั่ง นอนอย่างมีสติ คือการฝึกควบคุมกิริยาหรือฝึกสำรวมกายวาจาใจในอิริยาบถในการยืน เดิน นั่ง นอนอย่างมีสติ ควรฝึกวันละ ห้าถึงสิบ นาที ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านจิตใจ การพัฒนาจิตตามแนวทางศาสนา การฝึกสมาธิเบื้องต้นด้วยการนับลมหายใจ นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ต่อจากนั้นสูดลมหายใจเข้าออกยาวๆ สามถึงสี่ ครั้ง หลังจากนั้นก็หลับตากำหนดลมหายใจความรู้สึกไว้ที่ปลายจมูก และสุดท้ายกำหนดดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าภาวนาพุทธ หายใจออกภาวนาโธ หรือหายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่งช้าๆ จนจิตสงบ ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือวิชาสังคมศึกษา หน้าที่ ยี่สิบสอง และหน้าที่ สี่สิบสอง และทำงานที่ได้รับมอบหมายในหน้าที่ ยี่สิบห้า เรามาดูงานที่นักเรียนได้รับมอบหมายในหน้าที่ ยี่สิบห้า กันเลยนะคะ ให้นักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายในหน้าที่ ยี่สิบห้า ให้นักเรียนทำเฉพาะในหัวข้อเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำเฉพาะด้านบนนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยม สามกรอบนะคะ เรามาดูหัวข้อแต่ละหัวข้อกันเลย มีหัวข้ออะไรบ้าง หัวข้อแรกก็คือ หลักธรรมของพระพุทธศาสนา มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย โอวาทสามประการ หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว สอง การทำความดี สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ หัวข้อต่อไป คัมภีร์ของศาสนาต่างๆ พระพุทธศาสนาก็คือพระไตรปิฎก ศาสนาคริสต์ก็คือไบเบิล ศาสนาอิสลามก็คืออัลกุรอาน ศาสนาฮินดูก็คือพระเวท หัวข้อต่อไปนะคะ หลักธรรมของศาสนาอื่นๆ ศาสนาคริสต์ มีหลักธรรมอะไรบ้าง บัญญัติสิบประการ หลักความรัก ศาสนาอิสลาม หลักศรัทธาหกประการ หลักปฏิบัติห้าประการ ศาสนาฮินดู หลักธรรมสิบประการ ให้นักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ